สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ครับห้องหนึ่งหันกับลุงพนธ์ก็จับ แม่โยนคู่ออกไปครับ เทียบกับบัวตองไว้สามมือเอาเขาไปก็บ่ บ่ยอมครับ ก็คือบ่เข้ากันบัวตองก็ไล่ตี ผมเลยจับออกห้องหนึ่งหันแล้วก็เอา เอาลูกสาวของ อ่าบัวตองเขาครับ อายุสิบเอ็ดเดือนครับ ลูกบัวตอง เอาเข้าไปปรากฏว่าเจ้า พุดซ้อนกระโดดขึ้นทับเลยครับ แต่ว่าทับบ่ทันใดเพราะว่าตัวเมียตกใจ <laughs> บ่ทันยอม บ่พอเข้าครับก็ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ เข้าไปอยู่ในอ่า ตะกร้าหั่งมันแล้วก็นำกันแล้วก็เหียกใส่กัน แนวโน้มไปในทิศทางที่ดีแหละครับผม น่าจะ เป็นอีก อีกคู่หนึ่งนะครับสลับ เปลี่ยนแม่พันธุ์ อ่าแม่พันธุ์จากอ่า มารีซอนเอาไปใส่ มารีซอนเมียเก่าเขานี่ก็ เอาไปใส่กับบุญทิ้งกำลังเข้ากันได้อยู่ครับ นี่ก็เอาลูกของบัวตองรหัสห่วงขาศูนย์ศูนย์สามล่ะครับ อายุก็ได้สิบเอ็ดเดือนครับ เอาเข้ามากอะเบิ่งมินแนวโน้มไปในทางที่ดีนะครับผม เข้ากันไว้ครับบ่ได้เทียบครับนี่ครับจับใส่กันเลยครับ อ่านกแม่กับบ่ท่านมีไข่ล่มหรอครับ คือนกบางตัวพี่น้องที่ว่าฟังบางตัวนี่บ่บ่ไข่ล่มเด้ครับ บ่ไข่ล่มให้เห็นน่ะ แต่เวลาเอาเข้าหาตัวผู้ปุ๊บสิมีไข่ อ่า ส่วนส่วนน้องสาวเขานี่รหัสขาศูนย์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 เก้าครับ อยู่กับอาจารย์ดำล่ะ ตัวนั้นไข่ตั้งแต่อายุเจ็ดเดือนเหมือนพี่น้อง คือนกบางตัวนี่ก็ไข่เร็วบางตัวไข่ซ่าครับ แล้วแต่ ความสมบูรณ์ก็มีส่วนสายพันธุ์ก็มีส่วนครับ นี่ก็อันนี้ก็บ่ได้เทียบยากครับพี่น้องจับใส่ปุ๊บก็เข้ากันได้รู้สึกเข้ากันเลยล่ะครับผม บางตัวก็ไข่ล่มบางตัวก็บ่ไข่ครับ อยู่ที่การกระตุ้นเขาครับพอเขากับเพศผู้ปุ๊บเขาก็สิมีการกระตุ้นฮอร์โมนเขาออกมาเขาสิไข่ อ่ะ ตอดเฮ็ดหั่งซอยกัน มีแนวโน้มไปในทางที่ดีครับ อ่าสายของบัวตองเนี่ยเป็นนกปากไวครับผม ขึ้นเร็ว คือกันนะครับ ลองเบิ่งลูกออกมาเป็นได สายพันธุ์หมู่นี้เลือดค่อนข้างนิ่งหรอครับผม เพราะว่าเวลามีลูกออกมาแล้วได้พ่อได้แม่ครับ สไตล์การเล่นคือพ่อคือแม่ รูปร่างลักษณะคือกัน เลือดเลือดนิ่งหรอครับพวกนี้ เนี่ยพ่อเขาบัวตอง ลังคู่อยู่นี่ นั่นก็ไข่ได้ไข่หนึ่งแหละครับผมก็แม่บัวเขียวนี่ ก็รอติดตามเบิ่งครับผม ก็อัปเดตมาให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งแหละครับผม ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ โชคดีมีเงินใส่อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ